เปิดนะครับ พิพิธภัณฑ์ไข่นกครับตรงด้านหน้าซ้ายจะเป็นพิพิธภัณฑ์ไข่นกสำหรับพิพิธภัณฑ์ไข่นกนี่เปิดประตูเข้าได้เลยนะครับ เข้าชมฟรี จะมีตั้งแต่ไข่นกใบจิ๋วนะครับใบเล็กที่สุดและไข่นกใบใหญ่ที่สุด นะครับ อยู่โซนด้านในซ้ายมือนะครับ โซนด้านขวามือนะครับ จะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับอันนี้จะเป็นนกที่ทำด้วยฟางข้าว นะครับเป็นนกที่ทำด้วยฟางข้าว แต่ตัวนี้จะชุบเรซินนะครับ มันจะอยู่ได้นานหน่อยนะครับ ด้านบนเขาจะเป็นจุดชมวิว นี่จะเป็นวิหารหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า วัดท่านจะอยู่อำเภอวัดสิงห์นะครับทีนี้ท่านจะเป็นเกจิชื่อดังของจังหวัดชัยนาทนะครับเป็นอาจารย์ของกรมหลวงชุมพร วัดท่านก็จะห่างจากนี้ไปประมาณ 15 กิโล ทีนี้เรารูปท่านมาประดิษฐานไว้ที่นี่เผื่อท่านใดไม่ได้ไปที่วัดก็สามารถขึ้นไปกราบไหว้ได้นะครับ ขวามือจะมีสะพานนะครับ ขวามือจะมีสะพานเดินเข้าไปถ่ายรูปนะครับ อยู่ขวามือ โซนด้านหน้านะครับจะเป็นตำหนักเจ้าแม่กวนอิมนะครับตำหนักเจ้าแม่กวนอิมสามารถเข้าไปกราบไหว้ได้ไปขอพรจากตำหนักเจ้าแม่กวนอิม และจะมีทั้ง12กษัตริย์ล้อมรอบ ท่านเกิดราศีไหนก็ไปกราบไหว้ราศีนั้นนะครับ ทีนี้จะเป็นโซนของบ่อปลาช่อนอเมซอนนะครับ อยู่ซ้ายมือ นะครับโซนบ่อปลาช่อนอเมซอน สำหรับโซนนกนะครับโซนนกจะมี2โซนนะครับนกเราจะมี2โซน จะมีกรงนกใหญ่และมีศูนย์นกนานาชาตินะครับโซนด้านหน้านะครับ ที่เห็นตะข่ายคลุมจะเป็นโซนของกรงนกใหญ่กรงนกใหญ่นี้สามารถเข้าชมได้นะครับอยู่โซนด้านหน้า นะครับ จุดนี้จะมีทางเข้าทางออกอยู่ด้านเดียว นะครับ ตรงโซ่ด้านหน้าซ้ายมือนะครับตรงซุ้มโซ่ด้านหน้าซ้ายมือเลย นะครับ จะเป็นทางเข้าทางออกของนกใหญ่ เวลาเข้าไปมันก็จะเดินวนได้รอบนะครับ แล้วก็จะออกด้านนี้ด้านเดียว นะครับจะออกด้านนี้ด้านเดียว นะครับจุดนี้ใครจะลงก็บอกได้ใครไม่ลงก็ไม่เป็นไร หรือใครจะไปถ่ายรูปบนสะพานนะครับ ใครไปถ่ายรูปบนสะพานจะเดินไปที่ตำหนักเจ้าแม่กวนอิมได้ นะครับทีนี้เราจะปล่อยไปธรรมชาติมันก็จะมีพวกฝูงนกกาบบัว นกกระทุงนกกระสานะครับ จะเป็นพวกนกยุงแล้วก็จะเป็นตระกูลไก่ฟ้านะครับส่วนมันจะเป็นไก่ฟ้าคอแหวน นะครับอยู่โซนด้านใน
อยู่ข้างในนู้น เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปเดินให้อาหาร
ศูนย์รวมนกนะครับที่อยู่ด้านหน้าขวามือนะครับจะเป็นศูนย์รวมนกนานาชาติสำหรับในศูนย์รวมนกนานาชาติทีนี้มีนกทุกสายพันธุ์เลยนะครับ แก้วอิเล็กตัสแก้วมาคอกระตั้วหงอนเหลืองกระตั้วดำแขกเต้าสายลิกาดง นะครับ ฝูงแก้วคอสนัว หรือจะเป็นฝูงกระเรียนหงอนคู่ อันนี้ก็จะเป็นโซนของ โซนนกเหยี่ยวนะครับ อยู่ด้านในขวามือ เลิฟเบิร์ดหงส์หยก cockatiel นะครับ อยู่ขวามือ โซนด้านในขวามือนะครับจะเป็นโซนของ นกยูงเผือกนะครับนกยูงเผือกจะเป็นสีขาวทั้งตัว
อย่าโยนพ่ออย่า
นะครับนกยูงเผือก
อืมนกยูงเผือก
มีนกยูงเผือก มีนกตะกุมมีคาสวรี่ สาลิกาดงอยู่โซนด้านใน ซอฮู ทีนี้จะเป็นตระกูลพวกไก่นะครับไก่ฟ้าพญาลอไก่ฟ้าหลังขาว แล้วก็จะมีลูกนกยูงเผือกนะครับอยู่โซนด้านใน กระเรียนหงอนคู่พิราบหงอนวิกตอเรียนะครับอยู่โซนด้านใน ตรงนี้ก็จะเป็นนกพื้นบ้านเรานะครับพวกซอฮูเขาเป้าเขาเขียวพวกกระเบนหางบ่วงใหญ่ นะครับอยู่โซนด้านในขวามือ โซนด้านหน้าขวามือนะครับจะเป็นโซนของนกกระเรียนไทยนะครับจะอยู่ด้านนี้เลย นะครับนกกระเรียนไทยเป็นนกที่หายากนะครับเป็นนกที่ใกล้จะสูญพันธุ์
นกกระเรียนไทย
ตัวสีเทาคอสีแดง นะครับจะยืนอยู่ด้านในนู่นเลย
อยู่ไหนเนี่ย มันไกล
นะครับกระเรียนไทย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้ว
อ๋อเห็นแล้วอยู่ในนู้น
ไก่ฟ้าพญาลอไก่ฟ้าหลังขาว กระจอกเทศนะครับอยู่โซนด้านใน นะครับ
แต่ที่นี่ไม่มีนะ ไก่
นกกระจอกเทศที่ฟ้าใสไปกินพริกไทยดำ
โซนด้านในแถบนี้นะครับจะเป็นโซนของนกเงือกนะครับนกเงือกนกกระหังนกแก๊ก นะครับเดี๋ยวโซนด้านใน ก็จะเป็นโซนของนกเงือกนกกระหังนกแก๊ก
นี่
นะครับ
นกเงือก
แก๊กจะตัวเล็กนะครับนกเงือกจะตัวใหญ่นะครับนกเงือกจะตัวใหญ่กว่า ด้านซ้ายจะเป็นร้านน้ำร้านกาแฟสดนะครับอาหารตามสั่งใครจะทานข้าวทานกาแฟนะครับที่อยู่โซนด้านซ้ายมือแถบนี้เลย นะครับใครจะทานข้าวทานกาแฟนะครับ ทางเข้าสู่ล้มนกนะครับทางเข้าสู่ล้มนกที่อยู่ด้านหน้าขวามือ นะครับจะเป็นทางเข้าสู่หลุมนกนานาชาตินะครับตรงรูปปั้นอนุสาวรีย์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทท่านดร.
เดี๋ยวมั่มเดี๋ยวมั่มเสร็จแล้ว
ไพรัตน์เดชรินทร์นะครับ
ห้ามงอแงเดี๋ยว
สำหรับห้องน้ำนะครับห้องน้ำจะอยู่ด้านนี้นะครับห้องน้ำหญิง นะครับห้องน้ำหญิงจะอยู่โซนด้านซ้ายมือแถบนี้นะครับห้องน้ำชายจะอยู่ด้านโน้นนะครับแล้วก็จะทางออก จุดขึ้นรถอยู่ด้านบนเลยครับ
นู่นไปบนนู่น
โซนด้านในแถบนู้นนะครับจะเป็นโซนของนกกุลา นะครับเป็นตัวขาวปากดำนะครับอยู่โซนด้านใน ใครจะให้อาหารปลานะครับถุงละ10 บาทนะครับใครจะเข้าชมพิพิธภัณฑ์ปลาตัวอาคารด้านหน้าซ้ายเข้าได้เลยนะครับสำหรับพิพิธภัณฑ์ปลาน้ำจืดนะครับ พอเราออกมาเราก็จะลอดอุโมงค์แก้วออกมานะครับจะเป็นห้องแอร์เย็นๆนะครับด้านใน เปิดประตูเข้าไปได้เลยนะครับเปิดประตูเข้าไปได้เลย มองด้านหน้าซ้ายนะครับ เข้าได้เลยนะครับ